คำพูดอันทรงพลังยามเช้า ฟังและพูดตามในใจ หรือพูดออกเสียงก็ได้ ฟัง 15 นาทีทุกวัน ต่อเนื่อง 21 วัน กลายเป็นคนคนใหม่ ที่ยอดเยี่ยม คิดบวก ประสบความสำเร็จ อยู่ในพลังงานที่ดี ฉันมีความสุขและสงบในจิตวิญญาณของฉัน ทุกขณะของการดำเนินชีวิต ดำเนินไปด้วยความไว้ใจ เชื่อใจ และเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักอันบริสุทธิ์ ฉันล้อมรอบตัวฉันด้วยพลังงานบวก พลังงานสูง ฉันอยู่ท่ามกลางคนคิดบวก และพลังงานบวกทั้งหมด ฉันมีอิสรภาพในการเป็นผู้เลือก ผู้สร้าง ฉันคือผู้สร้างความจริงแท้ของชีวิต ฉันคือผู้สร้างความเป็นจริงในชีวิต ฉันเป็นเจ้านายของความคิด ฉันเป็นเจ้านายของอารมณ์ ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นที่รัก ฉันคือผู้นำ ฉันคือความสุข ฉันคือความซาบซึ้ง ฉันคือความมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันดีที่สุดในแบบที่ฉันเป็น ฉันเก่งที่สุดในแบบที่ฉันเก่ง ฉันมีจิตวิญญาณที่งดงามและยอดเยี่ยม ฉันมีความกล้าหาญอยู่ในชีวิต ฉันดีพอ ฉันคู่ควร ฉันสง่างาม ฉันสมควรได้รับคำชื่นชม การปรบมือและคำยินดี ฉันมีคุณสมบัติเพียงพอที่จะเป็นมหาเศรษฐี ฉันโด่งดังก้าวไกลไปทั่วโลก ฉันเกิดมาเพื่อประสบความสำเร็จ ร่ำรวย มีรักแท้ มีอิสรภาพในชีวิต ฉันเชื่อมั่นในจิตวิญญาณของฉัน ฉันมีศักยภาพ ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันหาเงินเก่ง ฉันบริหารจัดการเงินเก่ง ฉันเป็นเจ้านายของเงิน ฉันเป็นเจ้านายของความคิด ฉันคือมหาเศรษฐี ฉันทำอะไรก็สำเร็จ ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินทอง ฉันเชื่อมั่นในจิตวิญญาณที่งดงามของฉัน ฉันอาศัยอยู่ในปาฏิหาริย์แห่งจักรวาลทุกวัน ฉันเป็นลูกรักของจักรวาล ฉันอาศัยอยู่ในจักรวาลอันร่ำรวย มั่งคั่งเหลือเฟือที่สุด ฉันมีชีวิตราบรื่น โชคดี มีชีวิตขาขึ้นตลอดไป ฉันทำอะไรไปไหนก็มีแต่คนรัก คนเมตตา คนสนับสนุน ฉันเปล่งประกายอย่างงดงามที่สุด ฉันมีชื่อเสียงโด่งดังไปไกล ฉันดีพอและคู่ควรกับข่าวดี เรื่องดีๆ โอกาสดีๆ มีคนอยากมอบโอกาสที่ดีให้กับฉัน มีคนมาบอกข่าวดีกับฉัน ฉันได้รับฟังข่าวดีและได้รับโอกาสที่ดีทุกวัน ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ง่ายๆทุกวัน ฉันอยู่ในคลื่นของจิตวิญญาณที่มีพลังงานสูง เจตจำนงของฉันเป็นเจตจำนงที่บริสุทธิ์ ฉันมองทุกอย่างไปเหนือกว่าแค่ตัวของฉันเอง ฉันมองไปที่ตัวเองและภาพรวมของโลกใบนี้ ฉันเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับที่ยอดเยี่ยม ฉันลิขิตชะตาชีวิตของฉันเอง ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันมีความสุขและสงบในจิตวิญญาณของฉัน ทุกขณะของการดำเนินชีวิต ดำเนินไปด้วยความไว้ใจ เชื่อใจ และเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักอันบริสุทธิ์ ฉันล้อมรอบตัวฉันด้วยพลังงานบวก พลังงานสูง ฉันอยู่ท่ามกลางคนคิดบวก และพลังงานบวกทั้งหมด ฉันมีอิสรภาพในการเป็นผู้เลือก ผู้สร้าง ฉันคือผู้สร้างความจริงแท้ของชีวิต ฉันคือผู้สร้างความเป็นจริงในชีวิต ฉันเป็นเจ้านายของความคิด ฉันเป็นเจ้านายของอารมณ์ ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นที่รัก ฉันคือผู้นำ ฉันคือความสุข ฉันคือความซาบซึ้ง ฉันคือความมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันดีที่สุดในแบบที่ฉันเป็น ฉันเก่งที่สุดในแบบที่ฉันเก่ง ฉันมีจิตวิญญาณที่งดงามและยอดเยี่ยม ฉันมีความกล้าหาญอยู่ในชีวิต ฉันดีพอ ฉันคู่ควร ฉันสง่างาม ฉันสมควรได้รับคำชื่นชม การปรบมือและคำยินดี ฉันมีคุณสมบัติเพียงพอที่จะเป็นมหาเศรษฐี ฉันโด่งดังก้าวไกลไปทั่วโลก ฉันเกิดมาเพื่อประสบความสำเร็จ ร่ำรวย มีรักแท้ มีอิสรภาพในชีวิต ฉันเชื่อมั่นในจิตวิญญาณของฉัน ฉันมีศักยภาพ ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันหาเงินเก่ง ฉันบริหารจัดการเงินเก่ง ฉันเป็นเจ้านายของเงิน ฉันเป็นเจ้านายของความคิด ฉันคือมหาเศรษฐี ฉันทำอะไรก็สำเร็จ ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินทอง ฉันเชื่อมั่นในจิตวิญญาณที่งดงามของฉัน ฉันอาศัยอยู่ในปาฏิหาริย์แห่งจักรวาลทุกวัน ฉันเป็นลูกรักของจักรวาล ฉันอาศัยอยู่ในจักรวาลอันร่ำรวย มั่งคั่งเหลือเฟือที่สุด ฉันมีชีวิตราบรื่น โชคดี มีชีวิตขาขึ้นตลอดไป ฉันทำอะไรไปไหนก็มีแต่คนรัก คนเมตตา คนสนับสนุน ฉันเปล่งประกายอย่างงดงามที่สุด ฉันมีชื่อเสียงโด่งดังไปไกล ฉันดีพอและคู่ควรกับข่าวดี เรื่องดีๆ โอกาสดีๆ มีคนอยากมอบโอกาสที่ดีให้กับฉัน มีคนมาบอกข่าวดีกับฉัน ฉันได้รับฟังข่าวดีและได้รับโอกาสที่ดีทุกวัน ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ง่ายๆทุกวัน ฉันอยู่ในคลื่นของจิตวิญญาณที่มีพลังงานสูง เจตจำนงของฉันเป็นเจตจำนงที่บริสุทธิ์ ฉันมองทุกอย่างไปเหนือกว่าแค่ตัวของฉันเอง ฉันมองไปที่ตัวเองและภาพรวมของโลกใบนี้ ฉันเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับที่ยอดเยี่ยม ฉันลิขิตชะตาชีวิตของฉันเอง ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันมีความสุขและสงบในจิตวิญญาณของฉัน ทุกขณะของการดำเนินชีวิต ดำเนินไปด้วยความไว้ใจ เชื่อใจ และเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักอันบริสุทธิ์ ฉันล้อมรอบตัวฉันด้วยพลังงานบวก พลังงานสูง ฉันอยู่ท่ามกลางคนคิดบวก และพลังงานบวกทั้งหมด ฉันมีอิสรภาพในการเป็นผู้เลือก ผู้สร้าง ฉันคือผู้สร้างความจริงแท้ของชีวิต ฉันคือผู้สร้างความเป็นจริงในชีวิต ฉันเป็นเจ้านายของความคิด ฉันเป็นเจ้านายของอารมณ์ ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นที่รัก ฉันคือผู้นำ ฉันคือความสุข ฉันคือความซาบซึ้ง ฉันคือความมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันดีที่สุดในแบบที่ฉันเป็น ฉันเก่งที่สุดในแบบที่ฉันเก่ง ฉันมีจิตวิญญาณที่งดงามและยอดเยี่ยม ฉันมีความกล้าหาญอยู่ในชีวิต ฉันดีพอ ฉันคู่ควร ฉันสง่างาม ฉันสมควรได้รับคำชื่นชม การปรบมือและคำยินดี ฉันมีคุณสมบัติเพียงพอที่จะเป็นมหาเศรษฐี ฉันโด่งดังก้าวไกลไปทั่วโลก ฉันเกิดมาเพื่อประสบความสำเร็จ ร่ำรวย มีรักแท้ มีอิสรภาพในชีวิต ฉันเชื่อมั่นในจิตวิญญาณของฉัน ฉันมีศักยภาพ ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันหาเงินเก่ง ฉันบริหารจัดการเงินเก่ง ฉันเป็นเจ้านายของเงิน ฉันเป็นเจ้านายของความคิด ฉันคือมหาเศรษฐี ฉันทำอะไรก็สำเร็จ